สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เขาบอกจะแล้วข่าวด่วนสิครับนะ คือผมลืมเล่าความฝันให้ซีฟังให้สิครับ เมื่อคืนนี้ผมก็มานอนที่พักนะครับนะซี ผมได้ฝันเกี่ยวกับลุงนะสิครับนะ อันนี้นะครับผมสาบานได้เลยครับว่าสิ่งที่ผมฝันนั่นคือเรื่องจริงไม่ได้สร้างคอนเทนต์ หรือไม่ได้สร้างอะไรดราม่าอะไรมันเป็นเพียงแค่ความฝันของผมไม่ใช่มโน ครับถ้าฝันครั้งนี้ถ้าผมโกหกขอให้ผมมีอันเป็นไป นะครับสิผมกล้าท้าเลยว่าสิ่งที่ผมฝันเนี่ยมันเป็นความฝันที่ ฝันจริงและเหมือนจริงมากในความฝันนั้น ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมจะมาเล่าความฝัน นะครับให้ FC แม่ๆทุกคนนะครับ ได้ฟังกัน นะครับสี่ คืออย่างนี้เมื่อคืนนี้ครับผมนอนราวๆประมาณตี 5นะครับ สะดุ้งตื่นมา แล้วผมก็ไม่นอนเลยครับ ตี 5ถึงตี 5:30ครับตี 5ถึงตี 5:30ผมหลับไปสะดุ้งตื่นเพราะว่าฝันเสร็จก็สะดุ้งตื่น นะครับสะดุ้งตื่นมาสิครับนะ ครับท่านมาครับเดี๋ยวเราจะมา เข้าความฝันของผมแล้วกันนะครับนะ ย้ำนะครับมันเป็นเพียงแค่ความฝันนะครับนะ ส่วนใครจะเอาไปบิดก็แล้วแต่ครับคืออย่างนี้ ผมฝันนะครับ ผมฝันว่า ลุงพลเนี่ยนะครับ ออกมา จากเรือนจำ นะครับ ออกมาจากเรือนจำแล้วก็ออกมาแล้วก็ไปร่วมงาน อะไรบางอย่าง ครับซึ่งมียูทูบเบอร์เต็มไปหมดเลย ในความฝันนั้นมียูทูบเบอร์เต็มไปหมดเลย นะครับแล้วก็ มีการผูก ข้อไม้ข้อมือกันมีการ รับฝันอะไรกันบางอย่างอันนี้ฝันนะครับไม่รู้ว่ามันใครจะโยงอะไรก็แล้วแต่ผมฝันแบบนี้ฝันว่าในงานนั้นก็มีหลายช่องนะครับมีหลายคนมากๆนะครับมีป้ามีอะไรนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ พูดคุยกันมีการพูดคุยกันแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกัน อะไรกันพูดคุยกัน หน้าลุงนี่ผ่องใสหน้าขาวผ่องใสมาก นะ หน้าขาวผ่องใสคือ หน้าตาดีเลย แล้วก็ผอม ในที่ผมเห็นในความฝันนะครับคือผอมแกก็มาร่วมงานร่วมวงร่วมงานกัน รู้สึกว่างานนั้นจะเป็นงานผูกข้อไม้ข้อมือมีผู้เฒ่าผู้แก่เต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นใครมั่ง และในความฝันนั้นมียายอุ่นด้วยนะครับมียายอุ่นด้วย นะครับ ในความฝันนั้นมียายอุ่นด้วยคือในความฝันนั้นนะครับ เป็นการผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ ให้กับ ลุง นะครับ แล้วก็มียายอุ่นเป็นคนที่ ผูกข้อไม้ข้อมือให้ แล้วก็อวยพรให้ นะครับ จากนั้นก็ไม่มีอะไร ก็นั่งคุยกันนั่งอะไรกันนั่งปรับทุกข์กันนั่งคุยกันนั่งอะไรกันแต่หน้าลุงก็ขาวมากหน้าลุงขาวแล้วผมก็ขาว นะผมก็ขาว ผมสั้นๆแล้วก็แต่หน้าแกขาว นะครับก็คือ ผอมลง นะครับ ในความฝันนั้นนะสิครับผมก็ยังงงผมมายืนถ่ายคลิป ก็เหมือนเป็นยูทูบเบอร์ติดตามแกในความฝัน อย่ามาโยงนะครับอย่ามามโนนะอีบานอย่ามามโนว่ากูฝันเนี่ยกูอยากจะกลับไปหาลุงอยากกลับไปหาป้าไม่ใช่ ผมมาเล่าให้กับ FC ฟังว่าลุงเนี่ยออกมานะครับลุงออกมา แล้วมีการผูกข้อไม้ข้อมือ นี่เป็นแค่ความฝันนะครับ ผูกข้อไม้ข้อมือ แล้วก็มียายอุ่นเป็นคนผูกข้อไม้ข้อมือให้ที่ในภาพที่เห็นนะเป็นยายอุ่น นะครับในภาพที่เห็นไม่มียายอุ่น เป็นการเอื้อนฝัน ให้ แล้วมีญาติพี่น้องเต็มไปหมดเลยพี่น้องชาวกกอกเต็มไปหมดเลย แต่ไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้ FC ครับได้รับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ นะครับได้รับการสูญเสียครั้งใหญ่ผมได้ดูคลิปของแม่พี เป็น พ่อแม่ของคุณหมอนะครับท่านหนึ่งที่กกอกเสีย นะสิครับเสีย ผมก็เห็นข่าวผมก็เลยนึกได้นะครับผมก็เลยนึกได้ผมก็เลย มาเล่าให้ FC ฟัง ครับ มาเล่าความฝันให้ FC ฟังกัน มันเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่แค่ฝันอย่างเงี้ยมันก็ดีใจครับนะเห็นแกออกมานะครับภาพเนี้ยมันเหมือนเป็นภาพที่ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอิ้นฝันรับฝันลูกหลาน ได้กลับมาบ้านประมาณนี้ที่ว่ามันเป็นประเพณีของชาวภูไทย นะครับ มีงาน มีการจัดงานใหญ่โตเลย นะครับที่กกอกที่บ้านลุงที่กกอกนะครับนี่คือความฝันนะพี่ มีกางเต็นท์มีอะไรผู้เฒ่าผู้แก่มากันเต็มหน้าบ้านไปหมด มีการผูกข้อไม้ข้อมือ นะครับ เต็มไปหมดเลย คือใครรู้บ้างว่าฝันเนี้ยมันคืออะไรสื่ออะไรคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ ที่ผมฝันมันฝันแค่นี้นะครับมันก็ตื่นแล้วผมก็เลยสะดุ้งตื่นมาสิ ตี 5:30ก็ไม่หลับเลยทีนี้ ก็นอนดูมือถือนอนดูคลิปของใหม่ชาละวันนอนดูอะไร ใหม่ชาละวันลงอะไรลงคลิปอะไรเราจะได้มาเล่าข่าวต่อ เราก็นอนดูคลิปช่องใหม่ชาละวันก็ไม่หลับเลยครับก็ถึง นะที่ผมทำคลิปแรกนะครับ ไหนสิ คือใครรู้บ้างว่าฝันเนี้ยคือฝันอะไร ผมที่ผมมาเล่าเนี่ยไม่ได้มันจะมาสร้างดราม่า หรือว่าสร้างอะไรมันเป็นความฝันจริงๆที่ผมฝันจริงๆผมกล้าสาบานนะว่าผมฝันอย่างนี้จริงๆใครจะเชื่อหรือใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ ผมฝันว่าลุงออกมาแล้วก็ผู้ใหญ่ผูกข้อไม้ข้อมือให้ แล้วก็มีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์เต็มไปหมดเลย นะครับมาร่วมถ่ายกันมาร่วมอวยพรกัน มาร่วมยินดีกันในงานก็มีแต่รอยยิ้ม นะครับมีแต่ความสุขกันนี่คือความฝันที่ผมฝันแค่นี้ครับไม่ได้ฝันไม่ได้มีการแต่งเติมไม่ได้มีการใส่ไข่อะไร ฝันแค่นี้จริงๆแต่ในภาพนั้นผมเห็นยายอุ่นเป็นคนผูกข้อไม้ข้อมือให้คนแรก แล้วก็มีไข่ต้ม1ฟอง แล้วก็ให้ตังลุง100ในความฝันนะครับเนี่ยมีฝันอยู่แค่นี้ให้ไข่ต้มให้ข้าวเหนียวให้ลุงกำไข่ต้มข้าวเหนียวแล้วก็ เอาเงินผูกสายสิญจน์แล้วก็มัดข้อมือลุงผมไม่รู้ว่ามันคือประเพณีอะไรผมไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรแต่ที่ผมเห็นมันเป็นความฝันแบบนี้ ใครรู้ก็สามารถ ตอบมาหน่อย นะครับไม่ใช่ผมมาพูดเพื่อที่จะสร้างกระแส เพื่อที่จะสร้างประเด็นหรือว่าไม่ใช่นะที่ครับ ผมฝันจริงๆนะครับไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะฝันอย่างนี้นะพี่ครับ แปลกๆมากๆเลย ก็ขอให้เป็นอย่างจากความฝันนะครับผมก็ขอให้ภาวนาให้มันเป็นอย่างที่ผมฝันนะครับ ขอให้เป็นอย่างที่ผมฝันแล้วกันคือว่า มันฝันแบบนี้แล้วในความฝันน่ะก็คือแกก็ไม่ได้โกรธผมนะ ในช่วงนั้นน่ะแกไม่ได้โกรธผมนะแกก็ปกติกับผมนี่แหละ ในความฝันนั้นนะครับก็คือปกตินี่แหละนายสี่ นะครับ โอเคครับท่านครับมันเป็นเพียงแค่ความฝันใครรู้ว่าฝันเนี่ยพยายามจะสื่อถึงอะไร ทุกท่านคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ